ลุงอยากเล่นบานาน่าโบ๊ทเหมือนตอนวัยรุ่นเหลือเกิน เอ้ยทำไมกระชากลุงอย่างนี้ เอ้ย แล้วทำไมไม่เอาเรือยางมาเล่าลูก โธ่เอ้ยทำไม โอ้ยทำไมทำแบบนี้ โอ้ย เออลุงเล่นแบบนี้ไปก่อนได้ไหมนะครับ เรือยางมันหาซื้อไม่ได้ตอนนี้ครับ เงินผมก็ไม่ค่อยมีด้วยฮะ ถ้าลุงไม่อยากแก่ตายนะครับลุงลุงเล่นแบบนี้น่าจะดีกว่านะฮะผมว่าน่าจะสนุกกว่านะฮะ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย เมื่อกี้ได้พักบ้างนะ เอ้าทำไมทำแบบนี้กับลุงล่ะ ลุงจ่ายแค่ทริปเดียวนะทำไมพาลุงไปอีกทริปล่ะ ลุงขอลงเมื่อกี้ไม่ได้หรือไง โอ้ยทำไม ทำกับลุงแบบนี้ชีวิต โอ้ยงงไปหมดแล้ว หยุดหยุดหยุดพอได้แล้ว พอสักที
เออพอดีเรือผมอะครับยังซ่อมยังไม่เสร็จนะครับลุงถ้าลุงอยากจะหยุดนะครับมันต้องขับไปถึงฝั่งก่อนนะครับอืมผมก็ช่วยลุงคือไปให้เร็วที่สุดเพื่อไปถึงฝั่งนะครับลุงครับ